ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนได้ครับเด้อ เอามื้อนี้แอดมินมีข่าวด่วนมาฝากพ่อแม่พี่น้องได้ครับ สำหรับแนวทาง จาก ปู่ชีปะขาว แม่ครูหอมหวนเนาะครับเนาะ คือว่า มื้อนี้เพิ่นมีงานครับผมเพิ่น ไปอัญเชิญ องค์ปู่จำลอง พญานาคเจ็ดเศียร มาไว้หน้าหอประทับนะครับเด้อ เพิ่นก็ ไปบูชามา แอดมินก็เดี๋ยวจะเอาภาพบรรยากาศลงให้เบิ่งนะครับเด้อ หันตะว่า มื้อนี้ มีสายบุญ จากทางอื่นเนาะครับเนาะมาหาปู่ มาจังไดแล้วจังไห้ใส่กันเนาะครับเนาะอดบ่ไหว อดบ่ไหวเนาะครับเนาะทนบ่ได้ ปู่ ก็เลยว่าเป็นลูกเป็นหลานเพิ่น ก็เลย อันนั้นครับผมเนาะ หลังจากนั้นเพิ่นก็เลยให้แนวทางมา ฟังดีๆครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ เป็นแนวทางนะครับเด้อ น้ำมัน ที่เพิ่นให้ลูกศิษย์ลูกหา ที่มาหาปู่นะ สิบสองบาทเติมเต็มถัง หมดแล้วครับ น้ำมันสิบสองบาทบ่มีขายแล้วครับ เนาะ บ่มีขายแล้วปู่ว่า เฮ็ดจังได๋สิได้เติมบาดนี้ เพราะว่าปั๊มเขาบ่ขายว่าซั่นเด้ ปู่ก็เลยอุกอั่งเอ้านะครับเนาะ เอาเบิ่งไปเบิ่งบรรยากาศนำกัน ปู่เพิ่นสิ มีวิธีแก้ไขให้ ลูกหลานเพิ่นแบบใด ที่เนี่ยปั๊มใดเขาก็บ่ขาย ราคาสิบสองบาทเนาะครับเนาะเอาไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มหาเฮงพาม่วน เน้นย้ำมหาเฮงพาม่วนด้วยครับเด้อ เอาขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมรับฟัง ฟังเบิ่งคักๆวิเคราะห์เบิ่งนะครับเนาะเป็นแนวทางได้ครับเด้อทางช่องบ่มีอ่า สนับสนุน การพนัน หาแนวทางฝากพ่อแม่พี่น้องเท่านั้นได้ครับเด้อเอาไปเบิ่งบรรยากาศนำกัน
มาโชคโชค มีโชค แต่มีทุกข์นะลูกเด้อมีทุกข์อยู่ในใจลูก ที่บอกไผบ่ได้นะลูกเนาะ เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพ่อเด้อลูกเนาะ ขององค์ปู่ชีปะขาว ที่ได้นำลูกมาเด้อลูกเด้อ ด้วยบุญเก่าของลูกเด้อลูก แต่ลูกก็ยังมีกรรมนะลูกเนาะ เอ้าโธ่ถามว่าสิมีโชคมีลาภไหมลูกพ่อสิประทานพรให้เด้อลูกเด้อ
ค่ะ
อืมบ่ต้องคิดอิหยังหลายลูกอืมเวลาเป็นการตัดสินเด้อลูกเด้อบ่ต้องคิดหยังหลายมาด้วยใจใสศรัทธาเนาะลูกเนาะอืมบ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยังอืมพ่อสิประทานพรให้เด้อลูกเด้ออืมบ่มีหยังดอกเดี๋ยวสิคลี่คลายไปในทางที่ดีเด้อลูกเด้ออืมเดี๋ยวพ่อสิช่วยช่วยให้มีทางออกเด้อลูกเด้ออธิษฐานจิตเด้อลูกเด้ออธิษฐานจิตนำปู่ชีปะขาว
ค่ะ
อืมทุกสิ่งทุกอย่างสิดีขึ้นเด้อลูกเด้อด้วยบุญบารมีของลูกในมื้อนี้เนาะลูกเนาะอืมได้มีบุญร่วมสร้างทางพุทธศาสนาเด้อลูกเด้อองค์ปู่ใหญ่ของเราลูกอืมลูกยังกังวลใจเนาะลูกเนาะอืมบ่มีหยังบ่มีหยังให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเด้อลูกเด้อให้แคล้วคลาดภยันอันตรายลูกให้ครอบครัวมีแต่ความสุขเด้อลูกเด้อสิ่งที่ข้องอยู่คาในใจวางใจนะลูกเนาะวางใจอธิษฐานให้พ่อเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
อืม
โอ้ยบ่มากอาจากมาปูตาบ่ว่างอาจากมา ไอ้นั่งหลาพามาพาอาจากมา
อืม
ถ้าทำแล้วเสียงว่าดีก็ให้เว้าน้ำแน่
โอ้
เสียงว่าดีก็ให้เว้าน้ำแน่
<laughs>
ร้องห้องจักหว่าจักมาว้ายพูดว้ายเสียงพอดีแล้วเสียงพอดีแล้วเสียงพอขึ้นมาแล้วเออ
เออ
ฟังซุมื้อนี้หลายหลายรอบแล้ว
โอ้ ย อีนั่งหลาจากมาหาพ่อหลายบ่มาบ่ได้ดอกจังไรก็ต้องมาได้โชคได้ลาภน้ำพ่อ
ค่ะ ค่ะ
เออพ่อไปน้ำวัดเด้อลูกเด้อโอ้ยดีแล้วลูกดีแล้วอย่าคิดหนังหลายเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
เออมันละโลกมันว่าเป็นเพราะอันนี้ละเออมีความทุกข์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 นะลูกเนาะ
ค่ะ
เออว่าเป็นอย่างลูกมามามาพาเป่าหัวให้กูดอกอ้าวันนี้ให้ไม่เกิดไม่หลับไม่โชคไม่หวานนะลูกเด้อให้แต่ละลุงยังจะคิดอีหยังหลายว่าไม่หยังว่าไม่หยังพอเบิ่งอยู่แล้วลูกเด้อเอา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 ไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หวานแต่น้ำผัดทะโลไหมว่าฝากพ่อมึงน้ำหนักน้อยน้ำอีกแล้วได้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 อีกแล้วค่าน้ำมันกัดเต็มหมดโอ้ยน้ำมันอยู่ไทยกับมด
อืม
เขาปิดมด
ปิดปั๊มเลยบ่ปู่
ค่าน้ำมันเขาปิดปั๊มแล้วเขาปิดปั๊มขายเลย
อืม
ปาดที่โทษปาดที่โทษปาดที่โท ว่าว่าจังทันเถอะเนาะ
ว้าย เฮ็ดจั่งใดสิได้โชคได้ลาภน้อลูกหลานปู่เอ้ย
เออว่าปิด ว่าปิดตายโตเถอะเนาะไหว
อืม
เฮ้ยจังไดเขาสิเปิดแบบ
ปิดหมดซุปั๊มเลยบ่ปู่
เขาปิดหมดเลย
อืม
เฮ็ดจังไดสิได้ครับ เฮ็ดจังไดบัด เฮ็ดไปแล้วได้ เขาคือปิดหมดอ่ะ
พ่อก็ไปล็อกตัวใหม่ไว้ตั่ว
เออ เขาก็สิด่าพ่ออีกอ่ะ
เนาะ
บาที่เท่าบาที่เท่า
<laughs>
คือทางว่าหมดเดี๋ยวมาว่าตรงไหม
<laughs>
เขาก็ตายฉันด้วย
น้ำมันก็จนหมดปั๊ม
ที่เฮ็ดจังได น้ำมันจะหมดปัง
ปิดบริการเลยเนาะปู่
ที่เอาจังไหนดีป่ะ พอกับว่าท่านปรึกษากันอยู่
อืม
คือว่าจังขัด
ว้าย
น้ำมันกับปิด เออลูกหลานพ่อมาหลายหลายเขาไม่ปิดหนึ่งบ้า
ครับผม
เออ เขาปิดไม่เป็นไร
อืม
เดี๋ยวมีให้ใหม่คุณอ่ะ
อ้อ
ว่าไก่กันเนาะ
บ่ไกลกันแม่นบ่ปู่
เออว่าไก่กันเนาะ
อืม
ว่าไก่กันเนาะเออ ปาที่เท่าปาที่เท่ามาว่าจังขัด มาขี่ได้อยู่ไหม
อืม
เออมันเอาว่าได้เนาะ มันคือชื่อหนัก เอามันก็ขายแพง
ครับ
ขายแพงขึ้นอีกแล้ว
แพงขึ้น
มันคือขายแพงขึ้น
อืม
นั่นหลักนั่นหลักลูกหลานพ่อมาหลายหลายเขาเลยขายแพงขึ้นอีก
ครับผม
เออทำไมนายเนาะ ขายแพงขึ้นหลาย
อืม
ครึ่งต่อครึ่งคนนี้แบบ ครึ่งต่อครึ่งครึ่งต่อครึ่ง
อืม
จับครึ่งต่อครึ่งมา
โอ้ยต้องแม่
ป้าที่เขานำมันมาขายครึ่งต่อครึ่งแบบ
คิดฮอดแม่สมพรเด้อบาดนี้
ป้าที่เขามาขายครึ่งต่อครึ่ง ครึ่งต่อครึ่ง
เครื่องต่อเครื่อง
เอ้า น้ำมันที่ทองบาทอันนี้ขึ้นไปครึ่งต่อครึ่งบาทเอ้
อื
ยพอเกิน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 เนาะ
ม ว่า
เออ
วิเคราะห์เบิ่งเด้อพ่อ
มันก็ถูกต้อง เอาหายไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หวานแล้วถูกต้อง ทำมาค่าขึ้นหายจะเริ่มหนุ่มเรื่องแล้วถูกต้อง เออหายไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หวานในว่าหาพ่ออีกคือตอนที่นั่งหลาพ่อเป็นท้ายเดียวกัน
อืม
ท้ายอองโก้เนี่ยละ มาว่าว่าไหนนี่เพิ่งไปเอื้อน
ครับผม
มามา เออเขาแจกค่าน้ำมันดอกว่าจันว่าเออ
ครับ
วัดว่าแล้วค่าน้ำมันผัดเขาคืนอีกวัน
<laughs>
คืนเครื่องปั๊บเขา
ขายดีหลายติ
สิได้เบิกอีกแล้วพ่อสิได้เบิกข้างอีกแล้ว
เออ <laughs>
มันก็สิได้เบิกข้างคืนต่อคืนแต่ว่า
อืม โอ้ยบาดนี้
มึงว่าไหนเขาไปที่ท้องว่ะ
ครับผม
วันนี้เขาว่าคืนเขาว่าเขาว่าเขาชื่อดีหลายน้ำมันแต่คืนเครื่องต่อเครื่องไปหลังว่ะ
ครับ
นั่นก็ถูกต้อง เออนั่นแหละ ไปยกตื้มเอาเด้อ พ่อหายเท่านั้นแหละที่ท้องว่ะ
อืม
เอาเขาเอาเครื่องต่อเครื่องไหนแล้วลูกเด้อเอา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 ไม่โชคไม่ลาบไม่โชคไม่หวานแล้วลูกเด้อเดินทางปลอดภัยอยากแล้ว
อืม
ทั้งบักลานั่นแหละทั้งบักลา เออมันได้ลูกได้อเอาเอาเอาไม่ชอบไม่หลักไม่ชอบไม่หลัก
อืม ครับผม
เออดีครับดีครับดีครับ
ตามนั้นเด้อครับเด้อเอาพิจารณาเบิ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับผม
นั่นแหละ นั่นแหละ เออ
อ่า เครื่องต่อเครื่อง
น้ำมันมันขึง
ครับ ถ้าบ่เติมก็ขี่บ่ได้ที่ปูรถ
เขาว่าเติมก็คิดว่าได้หรอ
ครับผมต้องเติมเด้อ
เออเมื่อวานไปเติมก็เติมเงิน
อืม
ต้นน้ำไหมน้ำมันเขาอยู่ในปั๊มน่ะเมื่อ
อืม
เออเมื่อพักเมื่อไหนเขาว่าครึ่งราคาว่ะครึ่งก็ครึ่ง
ครับ ครับผม
เออแต่มันยากเนาะ อีหยังก็ยากเหมือนเลย
<laughs>
หันช่องขายดีได้ละครึ่งเนาะครึ่งต่อครึ่งหรอก
อืม ง่ายธรรมดาแล้ว
อันไหนก็ได้เนาะ
อืม
เออเอาไม่ผู้ใดมาอีกมั้ย เออ เขาว่าอีกก็ถูกก็บอกมา
โอ้
เออคือเขาครับ คือเขาต่อครึ่งมัน เอาไปลูกไป เอาเอาเดี๋ยวดีไม่แห้งนะลูกเด้อเชกเชกเอาเอา
คือราคานี่
เอาเอาเลย
ราคานี่เขาบ่เติมบ่ปู่
ฮะ
ราคานี่เขา
สิบสองบาทอ่ะ
เออ เขาบ่เติมให้แล้ว
บาทที่แรกเขาก็ให้ว่าเติมหละ
ครับ
บาทนี้ขายดี ขายดีไปขายดีมาละขึ้นเครื่องต่อเครื่องก็หันมา
โอ
ผู้ใดเสียเอากันเอาว่าเอากันแล้วแต่เธอเขาว่าว้ามาว่าจังไง
้ <laughs>
กันแล้วแต่เธอ
โอ้ ครับผม
จะเอาราคาเก่ามันมาได้ดอกมันหมดแล้วเขาว่า
อา ครับผม สิยู่ก็
เอาเครื่องต่อเครื่อง
สิยู่ก็ยู่ตั่วรถติ
เออแล้วจะถึงโยกแล้วมันไม่ลดเขาเขาว่าเออ
<laughs>
มันโยกกระตา
เออ โอ้
ขึ้นเครื่องต่อเครื่องเนาะ
ครับผม
อืม
อ
มันืเป็นจังคันละเออ
ม ครับผม ครับผม โอ้
อ่ะมาลูกเขามา
เนาะตามนั้นครับผม เอา
มาจะไก่จะไก่ฉันมาว่าขอจะเงินเธอเติมน้ำมัน เติมไปเติมมามันก็เบิดอีกว่ะ
<laughs> อืม
เออ
ตามนั้นเด้อครับเด้อ
เออจะไก่นะลูกเนาะ
พิจารณาเบิ่ง อ่า